ตะวันมันจะขึ้นฝั่งนี้นะฮะ มันกำลังจะขึ้นแบบปลายไม้พอดีสีแดงสวยมากเลยครับ เนี่ยบรรยากาศ ก็ประมาณนี้ เนี่ยครับมองลงไปข้างล่างสวยเลยครับ นั่น หญ้าที่ <laughs> ต้นไม้ผมก็ติดปากเองคำว่าหญ้าหญ้าอยู่ตลอดเลยสวยครับ ก็ประมาณเนี้ย ก็วันนี้ก็ว่างๆก็เลย ได้มาถ่ายคลิปถ่าย วิดีโอให้ชมกัน ก็ประมาณนี้ฮะ ก็คงแค่นี้ เนี่ยครับประมาณเนี้ย ครับนี่ครับทุกท่าน วันนี้ผมก็จะพามาดูบริเวณหอระฆังครับ เนี่ยครับ หอระฆังเป็นหอระฆังเก่าของวัดเรา วัดบ้านสันติสุข ตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะฮะ เนี่ยครับ อันเนี้ย เนี่ยอัน อะไรเขาเรียกอะไรครับ ต้นดอกไม้ฮะวันนี้โยมเขามาทำให้ฮะเนี่ยแต่ผมไม่ได้มา ไม่ทันเขาทำเสร็จไปแล้วครับเนี่ย เพิ่งตัดเสร็จใหม่ๆเลยครับ สวยเลยครับ โยมในบ้านนี่นะเขามาทำให้ เนี่ยครับ เพิ่งตัดเสร็จใหม่ๆเลยเนี่ยเพิ่งตัดเสร็จใหม่ๆเลยเนี่ย ว่าจะมาดูเขาอยู่แต่ว่ามาไม่ทัน <laughs> พอดีเข้าฌานเพิ่งตื่น <laughs> ก็เลยมาไม่ทันเขาอะเนี่ยก็เลยพามาดูบรรยากาศที่เขาทำเสร็จแล้วเนี่ยครับสวยเลยครับเนี่ยโอ้โหสวยสวยครับเนี่ยเรียบเลยครับทำได้เรียบเลยครับเนี่ย ตรงนี้มันเป็น หอระฆังฮะแต่ว่าส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้งานฮะตรงเนี้ยเพราะว่า โยมเขาไม่ซื้อค้อนให้ค้อนตีระฆังอ่ะผมบอกให้ซื้อ ไม้ตีระฆังให้เขาไม่ซื้อผมก็เลยบอกเลยผมไม่ขึ้นให้ผมก็เลยตีอันระฆังที่อยู่ อันตรงโน้นอ่ะมันมีอีกอันหนึ่งแต่ว่าไอ้ตัวนั้นมันอยู่ข้างล่างฮะ อันตรงนั้นอยู่ข้างล่างอันตัวนั้นเป็นมันมีค้อนอยู่ แต่ ไอ้ตัวแต่ก่อนผมก็ขึ้นตรงนี้แหละแต่ก่อนเนี่ยแต่ก่อนก็ขึ้นตรงนี้แหละฮะ แต่ทีเนี้ยค้อนมันแตกมันหักมันหมดอายุตามกาลเวลาของมันนะฮะทีนี้ก็ เลยบอกโยมว่าอัน ให้ซื้อแบบบอกคนที่เขารับผิดชอบเรื่องการเงินน่ะนะอันให้เขาซื้อเขาบอกไม่ต้องซื้อหรอก หลวงพี่เขาบอกอันตีข้างล่างก็ได้เขาบอกไม่ต้องขึ้นให้เหนื่อยอ้าวเอางั้นเหรอถ้าเอางั้นก็ได้ก็เลยไม่ได้ขึ้นเลยครับ ตรงเนี้ยที่จริงเราซื้อเองก็ได้อันมันก็ไม่กี่ร้อยหรอกแต่ว่าในเมื่อมันจัดการเป็นระบบเป็นระเบียบไปแล้วอันหมายถึงว่าการเงินมันอยู่กับมีคณะกรรมการอะไรที่เขาจัดตั้งขึ้นมาก็มันก็ต้องใช้เงินในส่วนนั้น ไอ้เงินส่วนตัวของเราก็เอาไว้ซื้อพวกกาแฟอะไรพวกนั้นไป ที่จริงผมจะซื้อมันก็ได้อยู่อันมันไม่กี่ร้อยหรอกแต่ทีนี้ผมคิดดูว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะเสียระบบ อันเพราะว่ายังไงมันก็จัดเป็นระบบระเบียบไปแล้วมันไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนะมัน ก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วเมื่อปีก่อนนู้นอ่ะ แต่ก่อนมันเป็นระบบ ที่หลวงพ่อเขายัง ถือเงินอยู่ได้ก็ทีนี้เวลามีอะไรก็ต้องใช้จ่ายเอง มันก็พอบ้างไม่พอบ้างพอดีมาตอนหลังเขา เปลี่ยนใหม่เขาเปลี่ยนเป็นแบบให้มีตั้งกรรมการขึ้นมาแล้วเขาก็ให้พวกกรรมการอะไรจัดการการเงินทั้งหมดหมายถึงว่าค่าฟงค่าไฟอะไรทั้งหมดเลยอัน พวกที่อะไรในวัดอะไรในวาก็บอกเขาแต่ที่ผมบอกเขาแล้วอันเขาบอกไม่ซื้อผมก็เลยไม่ขึ้นเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบน เนี่ย ไม่ได้มาทำความสะอาดเลยครับเนี่ยนกพิราบทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนกัน เนี่ย ส่วน ศาลาหลังเนี้ย อันนี้มันเป็น ศาลาหอฉันเก่านะฮะ เนี่ยเป็นรุ่นแรกที่เขาสร้างกันเลยครับอันศาลาองค์ใหม่อยู่ทางโน้นอยู่ทางโน้นศาลาองค์ใหม่ อันนี้เป็นศาลาอันเก่า ก็ใช้งานอยู่ครับใช้งานแบบ เวลามี ญาติโยมที่เขามาจากทางไกลก็มาพักอยู่ที่เนี่ยตอนที่ช่างทำเมนสร้างเมนก็พักอยู่ตรงนี้นานๆได้ใช้ทีก็ได้ใช้ประโยชน์อยู่เวลาทำโครงทำครัวอะไรมีงาน เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนฮะ เนี่ยครับ เนี่ย ก็ยังดีอยู่ฮะเสียแต่ว่าผมไม่ค่อยได้มาทำความสะอาดหรอกเพราะว่ามัน ไม่ได้ใช้งานก็ เลยไม่ได้มาทำความสะอาดคือทำไปมันก็ยังว่าแหละนกพิราบมัน คือตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยมันแตก ตรงนี้มันแตกมันยังไม่ได้ซ่อมทีนี้นกก็มันก็มาอยู่แล้วมันก็ขี้อ่ะ เนี่ย มันยังไม่ได้ซ่อมทีนี้ก็ กวาดไปแป๊บมันก็ อันนั้นอีกแล้ว มันก็ขี้ใส่อีกแล้ว เนี่ยบรรยากาศข้างบน เนี่ยอันนี้เป็น ระฆังที่ทำจากลูกปืนใหญ่สมัยโบราณมั้งฮะเนี่ยเสียงดีมากเลยนะฮะตัวเนี้ย เนี่ยผมเคยตีตัวเนี้ยแหละ ระฆังตัวเนี้ยเสียงก้องกังวานดีมากเลย <coughs> ดีกว่าตัวที่วางข้างล่างอันนี้เขาโยมเขาเอามาถวายก็ตีอยู่เหมือนกันตีอยู่พักหนึ่งตีแบบเป็นเจริญอะไรฮะเขาเรียกฉลองศรัทธาของญาติโยมเขาก็ตีอยู่พักหนึ่งแต่ว่าเสียงมันสู้ ตัวนี้ไม่ได้ก็เลยสุดท้ายก็ต้องเอาตัวเก่านี่มาแขวน อันตีไปสัก3 เดือน4 เดือนได้ประมาณนั้นแหละฮะสองตัวเนี้ยอันหมายถึงว่าเพื่อฉลองศรัทธาของญาติโยมเขาไม่ให้เสียศรัทธาในเมื่อเขาเอามาถวายแล้วเราก็ต้องใช้งานให้เขา แต่ทีนี้เสียง มันจะแตกๆ ผมเป็นคนตีเองตอนนั้นนะ ก็เลยสุดท้ายก็เลยไม่ได้ไม่ใช่ตัวเนี้ย เนี่ยครับบรรยากาศข้างบน เนี่ยบรรยากาศข้างบน เนี่ย ตรงนั้นเป็นศาลาหลังใหม่เป็น ศาลาหอฉันศาลาทำกิจอะไรนี่แหละฮะอันทำกิจทางสงฆ์ ส่วนตรงนั้นน่ะ ที่ผมชี้ไปเนี่ย อันตรงนั้นน่ะเป็นกุฏิของผมเอง แล้วหลังศาลาตรงนี้มันจะมีอีกกุฏิหนึ่ง เป็นกุฏิของหลวงพี่ที่มาใหม่ มาเมื่อไม่นานมาเนี้ย มาอยู่องค์หนึ่ง ส่วนข้างๆ กันตรงนั้นเป็นกุฏิหลวงพ่อนะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันสามองค์ เนี่ยครับ บรรยากาศข้างบน ก็ประมาณนี้ฮะ เนี่ย ถ้ายืนอยู่บนเนี้ยสวยเลยนะ ตอนเช้าๆ ตอนที่ผมมาตีระฆังแต่ก่อนน่ะ ตรงเนี้ย ตะวันมันจะขึ้นฝั่งเนี้ยนะฮะ มันกำลังจะขึ้นแบบปลายไม้พอดี สีแดงสวยมากเลยครับ เนี่ยฮะ บรรยากาศก็ประมาณนี้ เนี่ยครับ มองลงไปข้างล่าง สวยเลยครับ นั่น หญ้าที่ <laughs> ต้นไม้ ผมก็ติดปากเองคำว่าหญ้า หญ้าอยู่ตลอดเลย สวยครับ ก็ประมาณเนี้ย ก็วันนี้ก็ว่างๆ ก็เลยได้มาถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอให้ชมกัน ก็ประมาณนี้ฮะ ก็คงแค่เนี้ย เนี่ยครับ ประมาณเนี้ย ก็สวัสดีครับ